โอเคครับ สวัสดีครับหมอตู่จักรินนะครับ
จ้ะ
มาดูเคสนี้เนาะแผลแผลกรีดยาว
แผลยาวจ้ะ
ผ่าไปแล้วห้าวัน
ห้าวัน
เออ
ปัญหาเดิมของคนไข้เคสนี้คืออะไรจ๊ะหมอ
คนนี้เต้านมคล้อยนิดหน่อยนะครับกับตัวอ้วนเป็นพี่หมีนิดๆเนาะแต่ว่าไม่ไม่ได้คล้อยมากเท่าไหร่
จ้ะ
เนาะโอเค
เดี๋ยวมาดูแผลเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เย็บสนิทนะครับเข้าแนวดีนะครับ อันนี้เขียวช้ำนิดหน่อยเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนเย็บปิดเราก็เรียกให้คนไข้ตื่นหน่อย
เคสนี้เป็นเคสประวัติศาสตร์ใช่ไหมหมอ
ใช่
<laughs> ผ่าตัดวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมีนาที่ผ่านมาทราบกันอยู่เนาะว่าคือเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ การที่บอกผ่าแค่นี้เนาะเราผ่ากันอยู่จนสุดละแผ่นดินไหวพอดี
จ้ะ
ก็ผ่าจนเสร็จผ่าจนเสร็จ แค่นี้ได้ออกมาตอนแผ่นดินหยุดไหวแล้ว
ดินหยุดไหว
ใช่ พิเศษเลยที่บอกว่าไปตื่นใต้ต้นไม้นะ ตื่นที่ไม่มาอยู่ใต้ต้นไม้โอเคเรียบร้อยดีตอนขนส่งก็พอนโดแค่นี้ตื่นก่อนเพราะว่าตอนไหวปุ๊บก็ให้เขาตื่นเลยตื่นแต่ปุ๊บเราก็เหยียบ เหยียบไปด้วยเรียบร้อยไล่ไปเลย
อันนี้คือปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะ
จนเรา ใช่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 อาจจะมีรอยช้ำนิดหน่อยเพราะว่าฉุกละหุกนิดนึงนั้นเนาะเราต้องรีบออกจากห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
อืมอ่ะมาดูแผลเนาะ
ดีอยู่ดีอยู่ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัว
จ้ะ หมอแล้วทำไมเคสนี้ได้เป็นแผลยาวแต่ว่าตัวรอยแผลไม่ได้
พอแล้ว
ติดกันอ่ะจ๊ะ
แล้วแต่แล้วแต่บางคนเต้านมใหญ่มันก็ติดกันบางคนตัวฐานตรงนี้กว้างมันเหลือที่เยอะมันก็สามารถเก็บได้โดยที่ไม่ติดกันเพราะนั้นเคสผมมันมีทั้งติดแล้วก็ไม่ติดแล้วแต่โครงสร้างที่เรา
ขึ้นอยู่กับโครงสร้างแต่ละบุคคลเนาะแล้วถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยจ้ะแต่คนไข้บอกว่าอยากได้เป็นแผลแบบเส้นเดียวติดกันเลยไม่เอาสองฝั่งหมอก็ทำให้ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้ง่ายเลย ง่ายเลย
โอเค
ทำง่ายเลยโอเค
กี่วันนะหมออีกทีหนึ่งห้าวัน
ห้าวันห้าวัน ห้าวันพอดี
ทุกอย่างแผลก็โอเคดีหมดเลยเนาะ
ดีดีเรียบร้อยมีบวมช้ำนิดหน่อย
เรียบตึงเลย
ตึงเลย
อันนี้พี่หมีระดับไหนจ๊ะ
มีระดับต้นครับที่มีน้อยอยู่ที่มีหน่อยที่มีน้อย
มีระดับต้น โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะโอเคขอบคุณจ้า
ครับ ใช่